เพิ่นอยู่เขียงเอ้าฝากเขียงแน่ว่าอยู่เขียงใดครับ
เคียงมันไม่ลืมจ้า
ตำบล
อำเภอทุ่งเขาหลวง
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดเท่าเนี่ยแหละค่ะ
บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อผู้ใดสนจิตสนใจอยากก้อยน้อยก้อยใหญ่
แม่น แม่นค่ะน้อย
แวะไปหา
น้อยแท้ค่ะ
โทรศัพท์ไปเบอร์เลย
0616670843
ขันมีงานหน่อยงานใหญ่
เป็นการเป็นงานเริ่มต้นที่180 XX
108ยาสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยยาศิละเสื้อเงาหานน้องพื้นดีแล้วครับ ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ ยาสิเพ่แตกมั่งคือน้ำที่ข้าวเหนียวครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ มาพบมาพ้อกันในเสาร์ วันเสาร์นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ วันเสาร์ที่ 29 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ครับมื้อนี้บ่าวสุริยะสิไปเบิ่งราคาควายอัปเดตราคาควายราคางัวนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในบ่าวสุริยะนะครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ป้าพี่น้องเฮา บ่าวสุริยะสิพายางเข้าไปเบิ่งโอ้รถหลายครับผมนี่ ย่ามมาเช้าตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกนะครับรถหลาย คนซื้อคนขายกำลังเริ่มดีครับช่วงระยะนี้ สวัสดีพี่น้องเด้อครับในช่วงระยะนี้เด้อสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่29เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งควายตัวงามเพราะว่าบ่าวสุริยะเห็นควายงามตัวหนึ่งนะครับ ลุงหลาว่าดีลุงหลา ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ครับมาหาเหรียญ
โอ้เอาเดี๋ยวพอสิย่างไปข้าวกันเด้อครับผม ครับวันนี้บ่าวสุริยะสิย่างไปเบิ่งควายงามนะครับจากน้ำยาอายยาไส้เพิ่นนะครับเพราะว่ามื้อนี้ถือว่าควายงาม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
มื้อันี้ได้มาจากโตเนาะครับมื้อนี้
บ แม่นเบิดนะครับ
แม่นเบิดเป็นบ่ครับ
ทีมงานเดียว
เดี๋ยวเอาเบิ่งโตนี้สักก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
แม่นลูกของโตใดหนอคืองามเถอะครับนี่
ลูกฟ้าประท่านครับ
นี่ครับลูกฟ้าประท่านเนาะครับอายุจักเดือนเนาะครับนี่
4 เดือนกว่าๆครับ
อายุ4 เดือนกว่าโอ้ยหน้าตาดีแล้วครับเนาะ
ครับพ่อ
ควายผูเป็นบ่ครับผม
ลูกครูครับลูกครูครับ
นี่ครับอ่อนซ่อนเขาเด้อครับนี่กะโหลกดีกะโหลกงาม กะโหลกกลมงามเนาะครับเนาะ ข้อใหญ่ไหล่ตรงโอ้อ่อนซ่อนขาเนาะ
ครับ
โอ้ยขาแม่พี่น้องขางามขาเป็นมัดมัด4 เดือนว่าที่ครับผมนี่
แอนครับ
อันนี้มันลูกตัวใดก็ว่างหันว่า
ลูกฟ้าประท่านครับ
ลูกฟ้าประท่านเนาะครับ <coughs> มันได้มานำแม่ขึ้นมาผู้เดียวเนาะ
นี่แม่ครับ
โอ้นี่แม่ติครับนี่
ครับตัวนี้ลูกตัวนี้
โอ้เอาเบิ้งแม่สักก่อนนะครับเนาะ
ครับแม่ส่งลูกครับเขาเอิ้น
แม่ส่งลูก
ครับ
แม่สูงเท่าใดเนาะครับนี่
135ครับ
135นี่ก็แม่ก็งามเนาะครับ สูง135แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกว่ามันสิซ้ำแม่เลยเนาะ
ครับพ่อครับผม
ลูกสูงแล้วลูกประมาณ129นะครับแม่ก็อยู่ลูก35แม่สูง135แม่นี่เอ้าคือจังผสมมาแล้วเนาะเบิ่งทองเนาะ
ผสม 2 เดือนครับ
ผสมมาแล้ว2 เดือน
ครับผม
ผสมตัวใดเนาะ
ผสมกับเพชรสยามครับ
ผสมเพชรสยามนะครับนี่ครับผสมมาแล้ว2 เดือนผ่านรอบได้2 รอบกว่าแล้วเนาะ
ครับผม
ท่านได้ตรวจท้องไหมเฮ้ยจังไดเนาะ
บนได้ตรวจครับผม
คือว่าซื้อ
เอาไปรุ่นสองสามหัวใจเลยครับ
เอาไปรุ่น3หัวใจเพราะว่าซื้อ2ได้3เนาะครับเนาะเอาไปรุ่นเอาเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่กับลูกคู่นี่
69,000 บาทครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
69,000ครับ
69,000 บาทครับควายลูกงามๆแม่งามๆโอ้ต้องต่อจังน้อยเนาะเพราะว่าต้องมาต่อขันบ่
อย่าให้เบิร์ดเด้ผมบ่เอาเนี่ยต้องต่อผมเนี่ย ครับผม ครับ
มาต่อพ่อได้กินน้ำเย็นน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถืออกถือใจก็จะเป็นส่งฟรีบ่เนาะเป็นบ่
ครับพ่อครับผม
65,000
69,000ครับ
69,000นะครับ69,000ราคาต่อรองกันได้
ครับ
สำหรับพี่น้องอยากได้ควายแม่ลูกคู่นี้พี่น้องโทษ ระศัพท์ติดต่อเพิ่นมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิถามเบอร์ให้เนาะครับเนาะ อันเบอร์ได้ก็ครับผม
081
081
842
842
6587
6587จากห้อยทางไหนเนาะครับผม
ห้อยฮอนด้ากาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์บ้านติดกันกับบ่าวสุริยะเด้อ
ทีมงานเสี่ยหมูครับผม
ครับทีมงานเสี่ยหมูสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทษทางมาเด้อเอาบัดนี้มีแตะขวดตรงมาเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะยามไปเบื้องตัวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวนี้บ่าวสุริยะก็เอา เปิดต่อเนื่องนะครับควายตัวนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะยามไปเบื้องสักก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากโตนะครับมื้อนี้ ได้แม่ลูกนะครับ อ๋อนี่นะครับลูกแม่ให้ลูกผู้ครับ ลูกผู้นะครับไม่ลูกของโตไหนเนาะ
ลูกมีใบอยู่หรอกผมจำไม่ได้ใบ
ลูกดีลูกงามเนาะ ลูกพอสายพันธุ์ดีสายพันธุ์งามแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140กว่าครับ
ร้อย แม่นี่สูง140กว่านะครับ แม่ถ้าได้ท้องไป
ท่องครับประกันท่องครับ
ประกันท้องพร้อมเรียบร้อย นี่ครับ อ่องข้อดีกะโหลกงาม เอิกบักพร้าวดีตีเล็บใส่ได้นะครับควายตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่ก็
143ครับ
สูง143เด้อครับควายตัวนี้งามครับ ห่างดีห่างงามก้นดีก้นงามสะโพกดีนี่ ประกันตำนี้แล้วครับเนาะประกันตำนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกโคนี่ 65,000ครับเปิดไว้65,000นี่ครับเด้อลูกครับนี่ครับลูกครับลูกผู้ลูกกับผู้แม่กับแม่ ประกันท้องเนาะเปิดไป65,000พี่น้องสนจิตสนใจฝ้าวโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปถามเบอร์โทรไปให้เนาะอันส่งฟรีได้อยู่ตัวเนาะขัดถือใจ นี่65,000ราคาต่อรองกันได้ เอาจังสี่ซับฝากเบอร์พี่น้องซะ
080ครับ
080 757 7937จากห้อยทั้งไหนครับผม เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะครับเนาะเสื้อ2ได้3เนาะประกันทองครับ พี่น้องทนจิตทนใจฝ้าวโทรมาครับเด้อโทรสาบ่ท่านแม่นบ่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโศกไส้ลำรวยเศรษฐีมั่งมีสีสุขครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องหลังจากเบิ้งคุ้ยงามๆแล้วบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างไปเบิ้งโตต่อไปนะครับผม ลูกหลานสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนสวัสดีไอ้ อันมาซื้อหรือมาขายมื้อนี่ มาซื้อท่านให้พ่อยักตัวไป ได้ตัวนึงเหรอเนาะเอ้ามื้อนี้เห็นบ่ห้อยรูปล้อนี่ก็ห้อยน้อยรูปล้อห้อยฟก มาขายหรือมาซื้อมื้อนี่ มาขายโซ่ไก่มานเด้อมาเดี๋ยว พอสิแวะมาใหม่เด้อครับผมปาครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบิ่ง งัวควายตัวต่อไปครับอันนี้เลาะหาพี่หาน้องนะครับ ปะครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบิ่งซะก่อนการซื้อการขายมื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ โอ้นี่ควายแม่ก็งามนี่ เพิ่นจูงไปแล้ว เพิ่นก็สิแม่นได้กันแล้วครับเพิ่นยังจูงไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวสุริยะย่างมาที่นี่จะเข้าอ่อนครับ โอ้งาม ย่าอ้ายสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะครับมื้อนี้
เดี๋ยวมา สองตัวครับผม
สองตัวใส่ละตัวหนึ่ง
นี่ครับแม่ลูก
โอ้เอาแม่แต่นี่ของเจ้าติ อันนี้ก็แม่เนาะ ลูกแม่ให้ลูกผูเนาะครับนี่ ลูกผูนะครับ ลูกผูแม่ ความสูงเท่าไหร่ครับผม สูง140เนาะครับนี่ทั้งแม่ทั้งลูก พี่น้องสนจิตสนใจคุณพ่อสนจิตสนใจอยากได้ควายเพราะว่าช่วงระยะนี้ควายงามออกมาหลายเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี่
49ครับผม
49,000อันนี้เป็นลูกปะ
อันนี้ลูกตัวนี้ครับผม
โอ้อันนี้ลูกตัวนี้ไทยละลูกมันน่ะ
อันนี้แม่สาวก็มีเลย
โอ้แม่สาวที่นี่อันนี้แม่สาว นี่ครับควายแม่สาว
สาวท้องแรกครับผม
ท้องแล้วบ่
ครับท้องแล้วครับ
ท้องตัวไหนเนาะ
เพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงจักเดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนครับพี่น้องเลี้ยงไปอีก 4-5 เดือนได้กินน่องแน่นอนครับ เพิ่นเปิดราคาไปที่
ครับผม
สี่เท่าไหร่ก่อน
49ครับผม
49ต่อรองกันได้เนาะ <coughs> นี่แม่สาวตอนแรกว่าแม่ลูกบ่แม่นครับเพิ่นว่าแม่สาว <coughs> ท้องแรก ท้อง6 เดือน ควายตัวนี้ถือว่าดีครับพี่น้องอยากกินน้องอยากได้ควายดีงามอยากได้ลูกได้เต้า พร้อมกับแม่ ประกันท้องครับผม อ้ายฝากเบอร์ซะ 061 058 3741จากห้อยทั้งใดเนาะ เอาเจ้าก็จะเดินบ้านติดกันกับบ้านสุริยาเด้อสวัสดีครับส่งโซ่มาครับพี่น้องไปเอาไปเบิ้งควายตัวต่อไปครับผม ปลาเลาะไปเบิ้งครับ นี่ครับเลาะมาเบิ้งทางนี่ครับพี่น้องโอ้ควายตัวนี้ตัวใหญ่ไหม
คนเสือกคนเสือก
ควายตัวใหญ่ควายตัวนี้สูงเธอเลย นี่ก็สูง ควายตัวนี้ก็ใหญ่สูงควายพวกนี้เนาะนี่ครับ ควายพวกนี้เนาะ
ไกลไกล
นี่ควายตัวใหญ่ ควายใหญ่ครับพี่น้อง ว่าครับบ่าวสุริยะสิพายางไปเบิ่งนี่ครับกลับมาแล้วก็เจ้าของเพิ่นมาแล้วครับผมนี่ เจ้าของเพิ่นมาแล้ว
คุณศึกมา
มาเบิ่งควายใหญ่นี่ครับนี่ยางกลับมาแล้วครับ ตัวนี้บ่ทันฮู้ว่าราคาเท่าใดเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นกำลังปลดเบิ่งเดี๋ยวยางไปเบิ่งครับเพิ่น
65,000ละ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาเบียดใหญ่ตัวหนึ่งครับ
เบียดใหญ่ปาดตัวสูงเท่าใดครับผม
160ครับ
160ครับโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ ควายแม่บ่
ครับผม
ควายแม่เขาก็งาม สูงกว่าผู้โจงเนาะย่ายเนาะ
ครับผม
สูงกว่าผู้โจง คนดีคนงามครับนี่โอ้ยสูง160ท่านได้ท้องไหมครับผม
ตัวนี้ครับ
แมน
ย่างครับท่านสม
ยังว่าท่านท้องว่าท่านผสมเนาะพี่น้องอยากได้ไปใส่ตัวได้
ผมแยกลูกไปแล้วลูกสอง
โอ้แยกลูกไปแล้ว
ลูกตัวแร
ลูกสองตัว
กผมขายไป700,000
700,000
ตัวสองขาย800,000
ตัวแรก700,000 ตัวสองขาย800,000แสดงว่าให้ลูกดีแล้วก็ราคาดีพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องซองเมืองครับนี่ก้นดีก้นงาม
ของงาม
โอ้ย
มีตัวเดียวเนี่ยครับเบิด
มีตัวเดียวในสนามของเสียองค์ทางอุบลราชธานี
ครับ
นี่ครับ ประกันตำนี้นะครับผม
ครับผม
ประกันตำนี้ ควายดีควายงามสูง160อ่อนซ้อน เอาแยกลูกไว้เป็นบ่
ลูกขายแล้วครับ
โอ้ลูกขายแล้วนี่ครับ อันบัดนี้ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ครับ
ครับ
180,000ครับ ครับ
180,000ราคานี่ต่อรองกันเนาะ
ครับ
นี่ครับควายดีควายงามคุณภาพดีเสียเพิ่นเอามาขายเอาออกมาให้พี่น้องเบิ้งลำโตใหญ่ ไล่ตรงแข้งขาดีประกันตามนี้เนาะครับเนาะเอาไปใช้อะไรอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้ดีครับนี่สูงเท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวเดียว152
สูง152ท่านได้ทองไหมครับผม
ครับผม
ท่านได้ทองไป
ย่างครับ
ยังว่าท่านทองเนาะเปิดราคาโอ้แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกครับ ครับ
เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวนี้160,000
160,000ตัวบางหันแสนเท่าไหร่ก็คือ
180,000
180,000ราคาต่อรองกันเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายตัวนี้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องโทรศัพท์มาหาเพิ่นเด้อเดี๋ยวบ้านสุริยะสิถามเบอร์ให้ครับ ครับนี่ครับควายดีควายงาม ทั้งสองตัว อัน งามดีครับผม
ถึงแล้วเดี๋ยวเอาตัวของวัน
พี่น้องสนจิตสนใจหน้าตาดีทั้งสองตัวครับ
เขาว่าที่ว่าผมไม่แยกลูกกันแต่ว่าเขาสูงไป3 เดือน
พี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมานะครับเด้อ อนุญาตฝากเบอร์นะครับผม
093
093
075
075
3380ครับ
3380จากทางไหนครับผมเสียองค์เจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมร่ำรวยร้อยล้านพันล้านใส่กระเป๋าเด้องวยเด้อสวัสดีครับปะครับพี่น้องไปเบิ้งควายตัวต่อไปครับ
บ้านโป่งตะการครับผม
ครับพี่น้องหลังจากคุยกับเสียองค์แล้วหรือว่าเบิ้งควายใหญ่แล้วเฮาย่างไปหาพี่หาน้องเขาไปตลาดเลยครับผม นี่ครับคนซื้อคนขายก็หลายครับนี่ คนซื้อคนขายก็มาหลายนี่ครับยังเราไปหนีครับคนครับมา เลาะเข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อยหวัดดีไอ้หวัดดีพออันเจ้ามาซื้อมาขาย ถ้าได้เข้ามาไปคุย โอ้จะสร้างกระโซ่มาเด้อ ลงมาตอนนี้ขายเบิดเด้อ อ่ะไปครับพี่น้องเฮาย่างไปหาพี่หาน้อง เขามาโซนนี่ครับพี่น้องคนหลายอีหลีครับว่ามันธรรมดา คนซื้อคนขายหลายโอ้มัน เห็นควายไงตัวหนึ่งย่างไปแล้วไปเบิ่งจะเข้าครับพี่น้องโอ้ยควายแม่ ควายดำตัวนี้แม่ ควายเถือกตัวนี้แม่ ขายแล้วติดตัวนี้ขายแล้วบ่ ท่อใดถามในราคา ท่อใดก่อนราคา 26,000
บ่ฮอดบ่ฮอดรอดรอด
โอ้ นี่ครับเพิ่นขายแล้วครับนี่ ขายเรียบร้อยแล้วครับนี่กล้วยตัวนี้ โอ้กล้วย สายเสียบสายเสื่องสายเนื้อเพิ่นซื้อไปเพิ่นละเวียดนามพุ่นละเนาะ แม่นบ่ เออเป็นเท่าไหร่หูจักไรไปราคาไปเสียเวียด ราคาเจ้าขายตัวนี้ โอ้บ่หันว่า20,000กว่าบ่แม่นหรอกเนาะ <laughs> บ่แม่นดอก แต่สิแม่ง หลัก5-6 หมื่นพุ่นเลยนี่กล้วยตัวนี้ ไปพี่น้องเฮารอไปเบิ่งอีกครับคนหลายอีหลีครับผมรถสวัสดีครับ
ค่ะ
มาซื้อมาขาย
มาซื้อจ้า
มาขายซื้อได้หลายปานไหนแล้ว
ได้เต็มแล้วจ้า
เตรียมรถใส่แล้วรถเจ้าโอ้นี่ไปจังหวัดใดก่อนนี่
ร้อยเอ็ดเท่านี่แหละจ้า
เอ้าอยู่ไสร้อยเอ็ด
เขียงค่ะ
โอ้มาเฉียงเนี่ยเฉียงเนี่ยว่าอยู่เฉียงใดครับ
เขียงมันไม่ลืมจ้า
ตำบล
อำเภอทุ่งเขาหลวง
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี่แหละค่ะ
บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อผู้ใดสนจิตสนใจอยากก้อยน้อยก้อยใหญ่
แม่น ค่ะ แม่นค่ะน้อย
แวะไปหา
น้อยแท้ค่ะ
โทรศัพท์ไปเบอร์เลย
0616670843
ขันมีงานหน่อยงานใหญ่
เป็นการเป็นงานเริ่มต้นที่180 XX
180 เอ็กหมายถึงว่าราคากันเอง
กิโล จ้ากันเอง
ว่าจะโทรศัพท์
แม่นค่ะโทรเลย
ไปส่งหอที
ฮอดเลยค่ะ
สดๆใหม่ๆมีแต่ของหน่อยเห็นบ่
สดค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม
นอกลงแล้วไปเลย
ครับผมอ่ะสวัสดีคร
ขอบคุณคั่ะ
บ